คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดในตอนนี้คือคำว่าอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำ Temperance พลังงานของคนราศีธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ใจดีใจเย็นอบอุ่นนะคะ แล้วก็ร่าเริงสดใสมากๆ เป็นคนที่ไม่ยึดติด กับอะไรเดิมๆนะคะ คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใคร พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนหัวสมัยใหม่ก็ได้นะคะ ชอบอะไรที่ท้าทายที่แปลกใหม่ที่ได้ฝึกฝนที่ได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนเป็นคนที่อินเทรนด์แล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่มีคำพูดอยากบอกกับคุณที่สุดในตอนนี้เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคนที่มีคำพูดอยากบอกกับคุณในตอนนี้หน่อย พลังงานความรักของคุณนะคะ ไม่ได้ถึงกับโสดนะคะ แต่ก็ เหมือนมีคนในใจ มีความคาราคาซัง มีความห่างไกลแล้วก็ อยาก return กับใครไหม หรือว่าเป็นรักต่างวัยด้วยหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของคนที่มีคำพูดอยากบอกกับคุณหน่อยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ อ่อนโยนจริงใจ เซนซิทีฟ รักใครรักจริงมากๆนะคะ ดูแล take care เห็นอกเห็นใจ รับฟัง เป็นคนที่อ่อนโยนแต่ว่าไม่ได้อ่อนแอนะคะ สายบู๊สายลุยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว เป็นคนที่ไม่ใจร้อน เป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รับฟัง เป็นผู้ฟังได้ดีมากๆ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มีพลังงานบวกในตัวเอง ค่อนข้างเยอะ ช่างพูดช่างคุยนะคะ มีอะไรก็คือพูดคุยเปิดใจพลังงานของคนคนนี้ เวลาที่รักใคร พร้อมหยุด พร้อมเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ดูแล อยู่ด้วยกันกับคนที่รักเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้มีข้อความอะไรหรือว่าคำพูดอะไรที่อยากบอกกับคุณที่สุดนะคะ เขามีคำพูดอะไรที่อยากบอกกับคุณที่สุดขอไพ่บอกที ความใจเย็น ความเรียบง่ายนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจ ความกังวล ความว้าวุ่นใจนะคะ ครอบครัวความอบอุ่น การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา หนึ่งเดียวในหัวใจ ความรัก การครอบครองนะคะ คนรักนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจ กำลังใจ การแก้ไขปัญหา คนที่อยู่ในหัวใจนะคะ พลังงานที่ เขารักใครสักคนแล้วเขา เขาอยากให้เชื่อใจเขา แม้ว่าในบางครั้งบางทีจะมี จะมีปัญหามีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่อยากให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมีเหมือนเดิม หรือว่าพูดคุยเปิดใจกันก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณเป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่แน่ใจ ไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจ มีความแตกต่าง อยากใช้เวลาในการเรียนรู้ พลังงานของเขาค่อนข้างชัดเจน มีความเชื่อใจ ตัดสินใจแล้ว เลือกแล้วว่าคนที่อยู่ในหัวใจของเขาก็คือคุณ คนที่มีความชัดเจนในหัวใจนะคะ ชัดเจนในสถานะ ความสำคัญ ก็คือเขานะคะ ตัวเขาไม่ค่อยมีอะไรที่ลังเลเลยนะคะ แต่คนที่ลังเลเหมือนจะเป็นพลังงานของคุณ ยังคงกลัวระยะทางที่ห่างไกลกัน กลัวว่าจะมีตัวเลือกทางเลือกอื่น กลัวว่าระยะเวลาที่ผ่านมายิ่งนานวันยิ่งห่างไกลกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีความ ห่างเหินห่างไกลจากกันไปด้วย ไม่ค่อยได้ดูแลกันนะคะ รักทางไกลน่าจะยากในการ คีปความสัมพันธ์หรือว่า ดำเนินความสัมพันธ์ให้ ให้ง่ายเหมือนกับได้เห็นหน้าได้อยู่ใกล้กัน มีความแตกต่าง มีความรู้สึกไม่มั่นใจเกิดขึ้นในพลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดก็คือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เขามั่นคงในความรู้สึกของเขา เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ ความรักความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ เปิดใจพูดคุย รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ไว้วางใจ หรือว่ามีปัญหามีอะไรพูดคุยกับเขา เขาพร้อมจะตอบคำถามคุณในทุกเรื่องนะคะ อย่าเก็บความสงสัยนั้นไว้ลำพังนะคะ เปิดใจพูดเปิดใจคุยกับเขา ให้มองว่าเขาคือคนที่หวังดี คนที่จริงใจกับคุณนะคะ เพราะพลังงานของเขาสิ่งที่เขามองออกมาหาคุณก็คือ คุณคือคนในครอบครัว คนเดียวที่สำคัญสำหรับเขา เป็นเป้าหมาย เป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เขาทำทุกๆวันนี้นะคะ เพื่อคุณแล้วก็เขา เพื่ออนาคตของคุณและก็เขานั่นเอง เขามั่นใจในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ แม้ว่าตอนนี้คุณยังไม่มั่นใจความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา หรือว่าไม่มั่นใจถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคำพูดที่เขาอยากบอก ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วเขาจะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เห็นนั่นเอง แล้วก็หากคุณมีอะไรที่ไม่สบายใจ อย่าเก็บไว้เอง พูดคุยกับเขา ถามเขา เขาพร้อมที่จะตอบ เขายินดีที่จะตอบคุณในทุกเรื่องนั่นเองนะคะ